เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมพี่เกมอากาศนะครับวันนี้เป็นเกม พี บี นะครับผมซึ่งวันนี้มาดีของตัวของกระผมเองนะโอเคเล่น Barrett เนาะเออไม่ไม่ไม่เปลี่ยนปืนอะเฮ้ยไม่ใช่เกือบไปกดใช้ละตอนนั้นมันเปิดได้ปืนอ๋ออันนี้เราสองชั่วโมงอะเราเล่นนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคโอ้ยก็ <laughs> ไม่ได้มาอ๋อนี่มันอัปเดตใหม่ครับผมจะดูว่ามันจะมีโปรแกรมโกงหรือเปล่าแม่งไม่ใช่เข้าไปห้อง user sheet นะ user sheet เดี๋ยวเชฟกูโคตรเครียดอะมึงอัปเดตใหม่มึงจะมีโปรโดขนาดนั้นมันก็เกินไปนะกระไรกระไรอยู่นะครับแบบเพิ่งกดอัปเดตแล้วเข้ามาเลยนะอัปเดตประจำสัปดาห์อืมหาเฮ้ยเซิร์ฟเจอกันเดี๋ยวไรเบอรี่นะครับผมกดไปเลยนะโอเคครับนำอยู่ไม่มากครับผมอืมกดผิด <coughs> อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมเน็ตเหลือคิดเดียวอย่ามา user ทรง user sheet นะโอ้ยจะดันทำไมวะสายอร่อยกูไปละสามตัวพอครับผมเดี๋ยวเขาจับไต่ได้นะก็เพราะว่าซึ่งก็เพราะว่า what the fuck เมื่อกี้ไม่โดนเหรอเมื่อกี้ไม่โดนเหรอโอ้โอเคหมดยังมาลงไปข้างล่างละรอแม่ง <laughs> แป๊บนึงทำดี my friend โอ้ยิงไม่โดนไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้พลาดนะครับผมเปิดมาก็ล่อไปเลยครับแปดหนึ่งแปดสองแล้วโอเคโอ้ปาระเบิดไม่เคยจะโดนอย่ามา user shade นะ user แป๊บนึงนะครับผมแป๊บ ประมาณเหรอ ดูเลยบัญชีไหน ไม่บัญชีเกมเลย แคทเกมอะ โอ้ จบละ เฮ้ยกระสุนหมด ทำไมมันจะจบละ โอ้โห เฮ้ย อ้าว ยิงไม่โดน งงไหมกูงงอ่ะแต่กูไปถามไอ้โต้งพวกนี้อยู่ ชนะเว้ย I'm the one the one the way you want โอเคครับผมเมื่อกี้เพื่อนมาห้องนิดหน่อยนะ แม่งทำไมมีแต่โหมดชาออสวะโอเคอย่างนั้นก็ไม่เจอโปรนะ โดนนำจริงนี่ อ้าวไม่เป็นไรครับผม เราจะกอบกู้สถานการณ์ โอ้ ที่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับผม หมดยังหมดยัง อ้าว สิบสิบสองตัวทำได้ไหมวะไม่ได้ มันต้องช่วยกันนะผมเรื่องแบบนี้ถ้ามันทำคนเดียวไม่ได้เลยครับ โอ้โอ้โดนได้ไง มันไม่น่าที่จะโดนแต่มันก็ยังโดน What the fuck What the fuck is this โอ้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ความกากของตัวเองนั่นเองนะฮะพี่ก็ไม่รู้จริงๆ โอเค เมื่อกี้ขวาเข้าปะวะเฮ้ย โอ้โหมารีโหลดเลยตอนนี้วะ What the fuck is this นะฮะ เม ห้าห้านะผม หกห้าแล้วทำไมไม่เข้าทีมนู้นวะ ไอ้เหี้ยไม่มีคนอยู่เลยเหรอ เออนี่จะเข้าแปดแปดยังโอ้โห สิบห้าตัวครับผม นะฮะเราจะไม่ทำละสิบสาม ขอคิดซุปเปอร์วีบ้างนะฮะ ช่วงนี้ก็ไก่กาโมมากาไก่นะครับผม เก็บปงเก็บปืนเฉยเลย มาคริสบ้างอะไรบ้างเพื่ออะไรจะดีขึ้นนะ โอ้ยแค่ตัวเดียวเอง ถ้ายิงโดนนะห่างกันสิบแปดตัวนะครับผมซึ่งก็สกอร์ที่เก้าต่อเจ็ดนะผมนะจะไล่สกอร์เรื่อยๆนะ ยิงคริสไม่ค่อยแม่นเลยวะ ไบซัน ฮัลโหลไบซัน แจ็คพอตคุณได้รับรางวัลต่อไปนี้ barrett เอ็ม สอง แปด เอ็ม แปด สอง หนึ่ง เอ สามสิบ ดี สามสิบวัน เชดโดนี่แม่งฆ่ากูไปสองรอบแล้ว มันฆ่า ไปสองรอบแล้วเพื่อน Come on man เล่นแต่ชาออนะครับผมแม่งแบบ ก็มันก็ไม่ได้แย่เออ แม่งไม่มีคนดูซ้ายเลยโอ้ ไอสัตว์เอ้ยโปรมา แม่งไม่ user change ก็ ล็อกปะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่รู้ได้โปรหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ได้ดูฮะ ข้อจะไปยืนซ้อนกันก็ได้ครับผม ผมก็ด่วนสรุปเกินไปหน่อยนะต้องขออภัยจริงๆนะครับ โอเค โอเคครับน่าจะแพ้ไปนะฮะรอบนี้ เออออก ออกครับออก โอเคไปหาเดธแมทบ้างดีกว่า เล่นอย่างนี้มันแบบ ยิงตัวก็ตายเนี่ยแกรนพา แกรนบาซาลาลาลาบราเซียนะครับผม ออกดีกว่าฮะ โอเค อ้าว มันเรียกร้องนะครับผมมา ปะทะดาวแม่งเลยสัตว์กลัวอะไรวะ ยัดแค่โคตรใจ ผมเชื่อในตัวคุณเนี่ย โอเค อ่ะทำไมมันหยุด เออ ก็กดเข้าทีมนู้นไม่ใช่เหรอวะ หนึ่งดอกไม่เนียนเลย แล้วดาวนี่ถึงกับร้องว่าหนึ่งดอกโปนะผม เหรอ โอ้โห อ๋อฮะ อ๋อฮะอ๋อโปร หนึ่งดาวบอกว่าหนึ่งดอกโปรครับผม ว้าว นั่นเดี๋ยวครับมีแต่ลูกกันโปร หนึ่งดอกก็โปรหนึ่งดาวลั่นวาจาว่าหนึ่งดอกโปรครับผม โอเค เฮ้ยกูเพิ่งกดอัปเดตมานะเว้ย แม่งหัวกูทุกนัดเลยบ้า หนึ่งขนาดหนึ่งดอกยังโปรนะหนึ่งดาวบอกว่าหนึ่งดอกโปรนะผม ซึ่งก็ไม่รู้จะเชื่อใครได้หรือเปล่านะครับ เช็ดแค่ มึงจะโปรทำไมวะ เฮียมึงเล่น พี บี ไม่เป็นเหรอไอสัตว์พ่อมึงต้องมาสั่งสอนให้เล่นเหรอ ห่วยไม่อยากเล่นก็ออกไปเย็ดโด แม่เอ้ย ยิงไม่โดน เอลิเมนต์โอ้ เออ มาเลย ถ้าแม่งโดนหัวกูอีกนะ กูร้องแม่งโปเลยเฮียเฮ้ยไปโดดไม่เข้าวะ เอาไปเลยครับหนึ่งนิ้วนะผมทุกคนก็เราจะรู้ว่ามันเป็นนิ้วอะไรนะครับซึ่งบอกไม่ได้ครับมันเป็นนิ้ว เอ่อระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วนางนะผมบอกแค่นี้นะฮะไปไปคิดเองครับผมซึ่งทุกคนก็ น่าจะรู้คำตอบของตรงนี้ดี เอาเลยเจอยศดาวโมโหนะเจอเนี่ย ไม่ใช่ของกู ไอ้เหี้ยยศขีดเอ้ยคุย คุย คุย รออะไรรัวเลย เออ เป็นอะไรกูวะ เออ โอ้โหเอาเลยท้าแม่งโปรครับผม รู้สึกงี้มันต้องของจริง โอ๊ย ใช่ไม่โดน แต่ยศวีนี่โปรแน่ๆครับผมเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันยิงอยู่ตรงนู้นไหมแล้วมายิงนี่เหรอวะมัน มันมันมันไม่ใช่ เดี๋ยวนะกูเริ่มงงละ โอเค เหรอหนึ่งดาวว่าหนึ่งดอกโปร ก็ไม่มีการตอบโต้เลยครับ ก็ก็ช่างแม่งเลยสัตว์ถ้าจะโปรขนาดนี้เหี้ย เล่นกับพ่อมึงนะยัดดอกยัดแค่เอาออกเลยครับผมออกเลยว่ะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แม่งอัปเดตปุ๊บเจอโปรเลยสลัดผักเอ้ยโอเค คลิปนี้ลาไปก่อน